สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง BKB Channel วันนี้นะครับผมจะเป็นแฟน BU 1 วันนะครับทุกคนเหตุที่ผมจะเข้าฝั่ง BU นะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้ผมจะมารีวิวสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับ BU ใช้มาทั้งหมด 9 ฤดูกาลนะครับรวมทั้งสิ้น 10 ปี หลังจากนั้นพวกเขาก็จะใช้สนามใหม่นะครับเป็นความร่วมมือกับสโมสร บีจี ปทุม ยูไนเต็ดนะครับที่จะให้ Bangkok United นะครับใช้สนามร่วมกันภายใต้ชื่อที่ว่า 2BG Stadium โดยจะเริ่มตั้งแต่ฤดูกาล 2025 นะครับถึง 2026 นะครับทุกคนถือว่าวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์เลยนะครับ Bangkok United จะใช้สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับทุกคนก่อนที่จะย้ายไปสนาม 2BG Stadium นะครับที่อยู่ตรงคลอง3ซึ่งใช้ร่วมกับสโมสร บีจี ปทุม ยูไนเต็ดแล้วก็สนาม 2BG Stadium นะครับก็จะมีความจุทั้งสิ้น 15,114 ที่นั่งนะครับและก็ขอบอกนะครับทุกคนเป็นสเตเดียมแท้ๆเลยนะครับที่ไม่มีลู่วิ่งนะครับเป็นความต้องการของ Bangkok United เลยนะครับทุกคนสิ่งอำนวยความสะดวกของสนาม 2BG Stadium ถือว่าครบครันก็เลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถเรื่องอาหารการกินนะครับหรือว่าจะเป็นห้องรับรองนะครับแล้วก็ที่ฝึกซ้อมนะครับทุกคนที่ฝึกซ้อมของสนาม 2BG Stadium นะครับอันนี้ก็จะแยกระหว่างฝึกซ้อมกัน 2 ที่นะครับผม BG ก็จะฝึกซ้อมบริเวณของสนาม BG Stadium นะครับส่วน Bangkok United นะครับก็จะไปฝึกซ้อมที่สนามคลอง4นะครับทุกคนรวมทั้งขนส่งสาธารณะนะครับที่ถึงสนาม 2BG Stadium ถือว่าสะดวกกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนส่วนตารางของ True Bangkok United นะครับตอนนี้เขาอยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับมีโอกาสแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับทุกคนถ้าวันนี้ Bangkok ชนะ BG ปทุมยูไนเต็ดแล้วก็ราชบุรีนะครับเปิดบ้านชนะบุรีรัมย์นะครับผมก็จะมีโอกาสลุ้นกันถึงนัดสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับส่วนวันนี้ทีมเยือนของพวกเขาก็จะเป็น บีจี ปทุม ยูไนเต็ดคะแนนของ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 3 ของตารางนะครับราชบุรีก็รู้สึกว่าจะไล่เลี่ยมาเลยนะครับทุกคนแต่ว่า BG ปทุมขอแค่ 1 แต้มเท่านั้นนะครับ1แต้มเท่านั้นพวกเขาก็จะครองที่ 3 ของตารางโดยทันทีเอาละครับทุกคนตอนนี้ข้างหลังก็จะเป็นสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปชมบรรยากาศด้านนอก แล้วก็ด้านในสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมฝั่งของ Bangkok United แล้วก็ฝั่งของ BG ปทุมยูไนเต็ดครึ่งหลังนะครับทุกคนเราไปกันเลยครับเนี่ยนะครับตอนนี้ผมก็จะเดินมาฝั่ง BU นะครับตอนนี้รถนักเตะยังไม่มานะครับน่าจะอีกประมาณไม่เกิน 15 นาทีนะครับก็เหมือนเดิมครับตอนนี้ผมก็มาเร็วนะครับทุกคนแล้วก็มาก่อนรถนักเตะนะครับรถนักเตะของ BG ปทุมยูไนเต็ดตอนนี้กำลังเดินทางมานะครับ
A few moments later.
เนี่ยนะครับตอนนี้รถนักเตะของ BG ปทุมยูไนเต็ดมาถึงสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมแล้วนะครับ เนี่ยนะครับตอนนี้นักฟุตบอลกำลังทยอยลงมาจากรถบัสนะครับ
อ้าวนิก้าลงแล้วนิก้า
ใส่หูฟัง
ใคร เจม
ผมว่ามันไกลมากเลยนะครับทุกคนเพราะว่ากล้องซูมไม่ได้นะครับ เขากั้นไม่ให้เข้าไปนะครับผมยกเว้นแต่สื่อเท่านั้นเองนะครับผม
ดังมาก ใครเนี่ย สารานนท์โอ อิกซัน ดูแล้วฟิกเวฟ
ตกใจด้วยเสียง
ตกใจได้ ยอสุดะเฟรดี้เฟรดี้เฟรดี้ แทน วาลิสวาลิส แทน ราเนลราเนล และ
Happy birthday to you ชื่ออะไรวะนัทวุฒิ
ใคร
ก็เบน
โกเมสโกเมส
นี่ครับก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็นทีมงานสตาฟโค้ชนะครับผม นี่นะครับทุกคนก็มี แฟนบอลของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับมาคอยนักเตะอยู่ตรงข้างสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมด้วยนะครับผม
คนเบน คนเบนครับ
นี่นะครับทุกคนเท่าที่ดูมาเมื่อกี้ก็ยังไม่มีเจหรือว่ามุ้ยยังเจ็บอยู่นะครับที่ลงมาเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นตัวจริงทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีตัวสำรองก็นิดหน่อยนะครับผมเนี่ยนะครับทุกคนตรงนี้ก็เป็นทางด้านฝั่งประธานนะครับแล้วถ้าผมเดินไปตรงนู้นก็จะเป็นฝั่งทีมเยือนนะครับผมเป็นฝั่งทีมเยือนของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับอยู่ตรงโซน S นะครับเนี่ยนะครับทุกคนก็เดินอ้อมมานะครับเดินอ้อมมานิดนึงก็จะถึงแล้วนะครับตรงนั้นก็จะเป็นฝั่งทีมเยือนแล้วนะครับจะอยู่ด้านหลังโกนะครับผมดูตรงแล้ววันนี้ท่าทางจะเป็นเกมที่สนุกมากเลยทีเดียวนะครับทุกคนเพราะว่า BU ก็ต้องการชนะ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับต้องลุ้นราชบุรีด้วยนะครับทุกคนราชบุรีต้องชนะบุรีรัมย์ให้ได้นะครับยังมีโอกาสที่จะไปลุ้นนัดสุดท้ายบุรีรัมย์ต้องเจอกับหนองบัวส่วน บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับขอต้องการแค่1แต้มเท่านั้นเองนะครับพวกเขาก็จะอยู่ที่3ของตารางโดยน่าจะจบที่3ของตารางนะครับทุกคนยังเหลืออีก2นัดผมว่ามีโอกาสที่จะได้1แต้มแน่นอนส่วนแบงคอกยูไนเต็ดนะครับต้องการ3แต้มเท่านั้นเพื่อที่มีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องให้บุรีรัมย์นะครับแพ้ราชบุรีนะครับผมวันนี้แข่งพร้อมกันนะครับทุกคนแล้วก็แข่งในบ้านของราชบุรีด้วยมีโอกาสที่ราชบุรีชนะบุรีรัมย์ก็เป็นได้ก็ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศของฝั่งทีมเยือนนะครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับผมอันนี้ก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งของสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับผมนี่นะครับทุกคนผมก็จะเดินอ้อมไปตรงนู้นนะครับเดินอ้อมไปตรงนู้นเพื่อจะไปเก็บบรรยากาศฝั่งทีมเยือนของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ก็ 5:05 แล้วนะครับทุกคนวันนี้บอลก็จะคิกออฟ1 ทุ่มตรงนะครับก็ยังพอมีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเดินเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเก็บบรรยากาศของสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมที่แบงคอกยูไนเต็ดจะใช้นัดนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมก่อนที่จะย้ายไปที่ 2BG Stadium นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถของฝั่งทีมเยือนนะครับก็จะ จอดจนถึงตรงนู้นเลยนะครับทุกคนถือว่าลานจอดรถฝั่งทีมเยือนเยอะมากเลยทีเดียวนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศฝั่งทีมเยือนนะครับก่อน6โมงนะครับ15 นาทีนะครับตอนนี้บอลก็จะคิกออฟอีกประมาณชั่วโมง15 นาทีนะครับตอนนี้ก็แฟน BG ปทุมยูไนเต็ดก็ทยอยเข้ามาแล้วนะครับผม
BG วันนี้มาเยือน BU นะครับก็คงจะเล่นเต็มที่ตามสไตล์ BG แหละครับแต่ถามว่าสู้ได้ไหมก็ต้องดูที่จังหวะฟุตบอล วันนี้ BG น่าจะทำเต็มที่แหละผลงานออกมายังไงก็ค่อยว่ากัน
วันนี้ต้องชนะอย่างเดียวครับ เพราะว่ามันเหลืออีก2นัดเราก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับ ก็เหลืออยู่ถ้วยเดียวนะครับ วันนี้น่าจะชนะครับ เพราะว่านักเตะทุกคนก็น่าจะเต็มที่ครับผม
วันนี้เราน่าจะชนะเพื่อการันตีอันดับ 3 ดูจากผู้เล่นเราแล้ววันนี้เราเต็มที่แน่นอน เราชอบเป็นทีมที่ล้มโต๊ะจีนครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขาจะเล่นในสนามที่นี่ BG ก็จะล้มโต๊ะจีนเขาอีกรอบหนึ่ง
ใจผมนะ ผมทายผลไปแล้วด้วยใจผมคิดว่าวันนี้มันเหมือนเป็น family ยังไงไม่รู้ผมว่าสกอร์ผมว่าเสมอออกเสมอ แต่ว่าสกอร์น่าจะประมาณสัก 1-1
ครึ่งแรกน่าจะออกมาเสมอก่อน ครึ่งหลังอาจจะรอผลจากบุรีรัมย์ก่อนแล้วเราค่อยว่ากันจะเอายังไง โดยรวมแล้วน่าจะออกเสมอนะครับ 1-1
เอาเฉือนๆพอ 1-0 ครับ
ชนะ 2-1 ค่ะ วันนี้นะก็คือยังไงยังไงเราก็ต้อง 3 แต้มอะเนาะ
วันนี้ยังไงก็แบงคอกก็ชนะเลสเตอร์บีจีแต่เชียร์แบงคอก
BU ชนะ BG ประมาณ1-0
เฉือนๆครับ 2-1 ครับ 2-1
บีจีปทุมเราอันดับ3เนี่ยคือต้องการันตีให้ได้นะครับ วันนี้ขอสัก1เม็ดก็แล้วกันนะครับเป็นอย่างน้อยเลย ไม่แพ้แน่นอนไม่แพ้แน่นอนก็ ลูกหนึ่งนะครับ3แต้มขอ เอาไปช่วยนักเตะแล้วก็แฟนบอลบีจีด้วยนะครับ ถึงเราจะ ไม่ได้แชมป์คิดว่าไม่ได้แชมป์แต่อันดับ3มันต้องสวยงามให้ได้นะครับ
อันนี้พี่จักรหัวใจสิงห์
พี่ประจักษ์สิงห์
พี่ฝากผลงานเพลงให้น้องหน่อยสักหนึ่งเพลง
เอาสักท่อนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
ขุนพลกระต่ายแก้วสีน้ำเงินเจ้าแห่งลีลา รวมใจฟันฝ่า จึงมาถึงจุดมุ่งหมาย ไฟแห่งพลัง นำเรามาถึงเส้นชัย15 ปีผ่านไป หล่อหลอมใจ จนเป็นหนึ่งเดียว
อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับทุกคนก็จะมีนักฟุตบอลมาคอยแจกลายเซ็นให้กับแฟนของแบงคอกยูไนเต็ดด้วยนะครับ
เปลี่ยนบรรยากาศไปเชียร์กันถึงขอบสนามอีกเช่นเคยค่ะ
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นนักฟุตบอลของแบงคอกยูไนเต็ดทั้งสองคนเลยนะครับผม
ค่ะหรือแวะ
เหมือนเดิมนะครับทุกคน shop ของสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดนะครับก็จะเป็นรถ mobile นะครับแล้วก็จะมีกางเต็นท์ข้างๆของรถ mobile นะครับผมเนี่ยนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นรถ mobile ของสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดนะครับจะไปที่ไหนก็จะเจอแน่นอน 100% แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ขายอยู่ด้านล่างนะครับทุกคนตรงนี้ก็จะมีจุดสกรีนด้วยนะครับสกรีนชื่อแล้วก็สกรีนเบอร์นะครับผมพอถือเสื้อมาก็สามารถสกรีนชื่อสกรีนเบอร์ได้เลยนะครับผม ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมบรรยากาศของรถโมบายแบงคอกยูไนเต็ดกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาบนรถโมบายนะครับก็จะมีพนักงานต้อนรับอยู่ตรงด้านหน้านะครับพอเข้ามานี่เขาบอกคำเดียวว่าแอร์เย็นมากๆเย็นสุดๆกันเลยทีเดียวอันนี้ก็จะเป็นเสื้อโชว์นะครับเสื้อโชว์ที่อยู่ตรงตู้กระจกของรถโมบายนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อเรโทรนะครับทุกคนเสื้อเรโทรราคาจะอยู่ที่ 1,251 บาทนะครับผมเนื้อผ้าดีมากๆเลยขอบอกเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นเสื้อเด็กนะครับเสื้อเด็กของสโมสรแบงคอกยูไนเต็ด เนี่ยนะครับมีหลายสีหลายขนาดหลายไซส์กันเลยทีเดียวอันนี้ก็จะเป็นเกรดธรรมดานะครับราคาอยู่ที่623 บาทนะครับเซลล์ 30% รายการ ATL ก็จะมีคำว่า CP อยู่ที่หน้าอกนะครับทุกคนแล้วก็โหเขาบอกว่าบรรยากาศด้านในรถโมบายเย็นมากๆเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกรด player นะครับเกรด player ราคาอยู่ที่903 บาทครับจากราคา 1,290 บาท ลด 30% กันเลยทีเดียวแต่ยังมีของที่ระลึกนะครับผ้าพันคอนะครับผ้าพันคอพวงกุญแจสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ของสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดนะครับผมแล้วก็สายรัดข้อมือนะครับ แล้วก็มีป้ายทะเบียนด้วยนะครับผมมาขายกันบนรถโมบาย
กิจกรรมเตะฟุตบอลนะคะก็มาได้เลย
เนี่ยนะครับทุกคนตอนนี้ก็มีแฟนบอลของ BU นะครับมารอลุ้น
วันนี้มีทั้งตัว
ผลบอลอยู่หน้าสนามนะครับทุกคน
ปีโป้กัมมี่รสเลมอนจี๊ดแล้วก็ปีโป้จุ๊บอร่อยจุ๊บจุ๊บนะคะ
ตอนนี้
ก็สามารถมารับได้เลยแจกทุกคนหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะต่อแถวกันก่อนได้เลยนะปีโป้จุ๊บอร่อยจุ๊บจุ๊บฝากไว้ด้วยนะคะสี่รสชาติสตรอเบอรี่องุ่นลิ้นจี่แล้วก็ส้ม
ราชบุรีนำบุรีรัมย์ 2-0 แล้วนะครับ นี่นะครับทุกคนตอนนี้ราชบุรีนำบุรีรัมย์ไปแล้วนะครับ 2-0นี่นะครับทุกคนผมก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้ตั๋วมา1ใบนะครับผมก็จะเข้าฝั่ง BU นะครับไม่แน่นะครับทุกคนแบบว่าครึ่งหลังก็อาจจะไปเก็บบรรยากาศของฝั่ง BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับผม
A few moments later.
นี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้นมาฝั่งแบงคอกยูไนเต็ดแล้วนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปชมบรรยากาศด้านในของสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมที่แบงคอกยูไนเต็ดใช้ นัดนี้เป็นนัดสุดท้ายนะครับผม ถือว่าเป็นนัดอำลาเลยก็ว่าได้นะครับผมเมื่อกี้ก็ไปดู ราชบุรีครับนำบุรีรัมย์2-0นะครับผม ช่วงพักครึ่งนะครับทุกคน นี่นะครับเป็นบรรยากาศของสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับทุกคน ตรงด้านนู้นก็จะเป็นกลุ่ม hardcore นะครับทุกคน
A few moments later.
นี่นะครับทุกคนขอยินดีกับแฟน BU เลยนะครับ เพราะว่าราชบุรีนะครับ สามารถชนะบุรีรัมย์ไป 3-2 กันเลยทีเดียวนี่นะครับทุกคนก็เป็น ฝั่งบรรยากาศของแฟนบอล บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับทุกคน ครับทุกคน เรียบร้อยแล้วทุกคนเป็นฝ่ายแบงคอกยูไนเต็ดนำบีจี ปทุมยูไนเต็ด2-0นะครับทุกคน
A few moments later.
บีเชียบีเจ บีเชียบีเจ นัดสุดท้ายต้องอัดแล้ว
พี่เล่ผมขอเสื้อหน่อย
วันนี้ไม่ขอตรวจอะไรนะคะ
ไม่ขอตรวจ
พวกเราไม่ขอตรวจอะไรเลยอ้าว ใครไม่เพื่อนคอชัวร์มาเร็ว มา ชูห้ามันคอด้วยกันชูห้ามันคอ
ครับ
ใครมีผ้าพันคอโชว์เลยฮะโชว์เลยโชว์
ดีอ่ะแพ้ไม่มีคนด่าวันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเอาใหม่ได้
นี่นะครับทุกคนตอนนี้ก็ นักฟุตบอล บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับมาขอบคุณแฟนบอลอยู่ ตรงฝั่งอัฒจันทร์ทีมเยือนนะครับ
ครับบอยใช่ป่ะใช่ป่ะ ทำไมวันนี้แพ้เราไม่โดนด่า
สนุกได้อยู่
ทำไมแพ้แล้วแฟนบีจีไม่ด่าแปลก
ไม่ด่าวันนี้วันนี้อนุโลมวันนี้อนุโลม
ดู โอเคครับโอเคนี่คือภาพบรรยากาศครับ ไม่เป็นไรครับ อำลา
ปทุมธานีบีจีบียู We are the company of blue and white. The team of blue and white. The team of blue and white. We are the company of blue and white. The team of blue and white.
The team of blue and white. One.
BGPU
ปทุมธานี
BGPU วีดังบูเชีย BGPU วีดังบูเชียปทุมธานี BGPU We are the team of blue and white. The team of blue and white. The team of blue and white. We are the team of blue and white.
The team of blue and white. The team of blue and บีจี นัดต่อไปนะครับทุกคน BG ขอแค่หนึ่งแต้มนะครับ ก็อยู่อันดับที่3นะครับแน่นอนนะครับผมว่านัดสุดท้าย BG เจอกับสุโขทัยแล้วเราเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับผม
นี่ขอบอกหน่อยขอบอกหน่อยขอบอกหน่อย ไม่เป็นไรครับให้สนามด้วยให้แต้มด้วยเฮฮากันไปโอเค
เฮฮากันไป เดี๋ยวเราเจอกัน EP ต่อไปนะครับทุกคนสวัสดีครับ